พอดีจังหวะชีวิตมันก็ เปลี่ยนไปเนาะลุ่มๆดอนๆจังหวะมันมีขาขึ้นขาลง
ครับ
ขาลงแล้วก็ต้องยอมรับมัน ขาขึ้นเราก็ต้องเดินไปกับมันให้ได้ให้ทันมันนะมันขึ้นน่ะ มันขึ้นแล้วน้ำขึ้นก็ต้องรีบตัก ใช่ไหม เราจะมามัว รออยู่มันก็เดี๋ยวคนอื่นเอาไปกินหมด ไม่ทันใช้หนี้เก่าเลย
เข้าใจครับ
ผม เจ้าของห้างสอมั่นคงนะ มีความรู้สึกว่าSANYมันสุดยอด ก็เลยสั่งมาเป็นคันที่ 4 เพื่อ ความก้าวหน้าของกิจการ เจ๊ดำ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับมันสุดยอดมันใช้ได้ ก็เลยใช้มันปีนี้ครับคันที่ 4กำลังจะลง
ก็ของเขาดีจริงๆค่ะ
คือ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพาดูมาเท่าแก่เนี้ยเรานะครับ เจ๊ดำฮะ เนี่ยครับขับเป็นทุกอย่าง ที่ใช้น้ำมันนะแต่ว่าตะเกียงเจ๊ไม่ขับนะ <laughs> SANY ครับท่านผู้ชม215โอเคครับ อ่ะเจ๊บอกว่า10 ล้อเจ๊ก็ขับมาแล้ว เทรลเลอร์ก็ขับมาแล้ว นับภาษาอะไรกับแบ็คโฮครับ อ่ะ เจ๊ดำรอครับ ลุยงานกับเฮียศักดิ์ฮะอยู่ในท่าทรายทุกวันแหละครับผม จนมีวันนี้ได้ร่วมกันต่อสู้นะฮะสองแรงแข็งขันร่วมกันกับทางเฮียศักดิ์ครับ ร่วมกันสร้างอาณาจักรแล้วก็ธุรกิจขึ้นมา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินพบัณฑิต ขับโดยเฮียศักดิ์นะครับ นี่คือคันที่ 4 นะครับท่านผู้ชมในกิจการของบ่อทราย ปีเดียวนะครับออกไปแล้ว 4 คัน SANY SY 215C เฮียศักดิ์ครับบอกว่าถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่มีคันที่ 4 นะครับ ลงทุนน้อยกว่าครับ แต่ว่าประสิทธิภาพของเครื่องจักร ได้เท่ากันนะผู้ชมนี่คือมุมมองของท่านเจ้าของธุรกิจนะครับ เป็นการตอกย้ำนะครับท่านผู้ชม ถึง the best seller นะครับ ในปีนี้ฮะSANYครับ ยอดจัดจำหน่ายมากกว่า 1,600 คันนะครับท่านผู้ชม แหม่สุดยอดครับนี่คืออารมณ์ของเถ้าแก่เรานะครับ
ครับผม
4คันแล้วในปีเดียวกันเลย ถ้าไม่เจ๋งจริงเฮียศักดิ์คงไม่เลือกมานะฮะกับแบรนด์SANYได้ข่าวว่าเขาพ่นกันสนิมช่วงล่างกันด้วยนะครับเฮีย
ครับครับใช่ใช่ผมต้องการนะ
เนี่ยกับเจ๊ตรงนี้ แล้วก็กางร่มคนละใบ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับผม โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับถ่ายรูปภาพนิ่ง
ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับเจ๊เฮงเฮงรวยครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพาดูมาเท่าแก่นี้เรานะครับเจ๊ดำฮะ เนี่ยครับขับเป็นทุกอย่าง ที่ใช้น้ำมันนะแต่ว่าตะเกียงเจ๊ไม่ขับนะ <laughs> ซานี่ครับท่านผู้ชม215โอเคครับ อ่ะเจ๊บอกว่า10ล้อเจ๊ก็ขับมาแล้ว เทรลเลอร์ก็ขับมาแล้ว นับภาษาอะไรกับแบ็คโฮครับ มา เจ๊ดำรอครับ ลุยงานกับเฮียศักดิ์ฮะอยู่ในท่าทรายทุกวันเลยครับผม เจ๊บอกว่าราคาอยู่ในตรงเนี้ยราคาพิเศษนะใครจะมาอุดหนุนทรายเจ๊ก็มาเลย ถ้าบอกว่ามาจาก YouTube ช่องกันนิกาจ้านี่ ลดให้อีกพะนะ โอ้ อ่ะเจ๊มองแล้วครับมองบนแล้ว มันมีซันรูฟนะผู้ชมคือเราจะมองเห็นสิ่งที่กีดขวางจากข้างบน ปะ ลุยครับเจ๊ แหม่เจ๊สั่งลุยจริงๆฮะ คันที่4รุ่นใหม่นะครับใหม่กิ๊บมาลงงานเนี่ยครับสิ่งที่บอกว่ารถอยู่ในท่าทรายนะครับมันต้องการดูแลช่วงล่างเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นความมั่นใจของตัว product ในตัวผลิตภัณฑ์นะฮะ4คันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะในปีเดียว ถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงก็คงหนีไปเป็นแบรนด์อื่นแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะกีดขวางทางเดินตบหน่อยนึง control มันนิ่มครับท่านผู้ชม ฟังเสียงข้อโซ่ track ใหม่นะฮะ เอานั่นแหละครับอีกคันหนึ่งนูนอยู่ข้างล่างครับผู้ชมSANY 2154เหมือนกัน มี4คันนะนับให้ครบนับให้ครบ เดี๋ยวจะหาว่าเราโม้เกินไป เนี่ยครับลักษณะของหน้าดินหน้างานนะฮะท่านผู้ชมบ่อทรายครับ ดินมันจะดูดนะครับดูดแท็กดูดล้อนะฮะถ้าไม่แรงจริงช่วงล่างไม่ดีนะครับลุยงานพวกนี้ไม่ได้บางทีบางครั้งรถจมไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นต้องอาศัยช่วงล่างแล้วก็ตัวเดินที่ค่อนข้างที่แรงๆ บุงกี 0.93 นะครับท่านผู้ชม นะผมเราคิดว่าเจ๊จะเดินตามมาตรงนี้ อ่ะ โกยทรายครับโกยทรายไว้ก่อน ไปดูฝั่งนี้ เดี๋ยวจะหาว่าเปลี่ยนตัวลง ไม่ได้เปลี่ยนตัวนะเจ๊เรา ยังขับอยู่ข้างบนนั่นแหละครับ อาศัยการเรียนรู้ครับประสบการณ์ครับช่วยได้เยอะครับท่านผู้ชม จนมีวันนี้ได้ร่วมกันต่อสู้นะฮะสองแรงแข่งขันร่วมกันกับทางเฮียศักดิ์ครับ ร่วมกันสร้างอาณาจักรแล้วก็ธุรกิจขึ้นมา กว่าจะมีวันนี้ได้นะครับท่านผู้ชม ทางเจ๊และก็ทางเฮียบอกว่า มันก็เจ็บ พอสมควรเหมือนกัน ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับเสริมสร้างชีวิต ถ้าเปรียบเทียบก็คงจะเป็นฟ้าหลังฝนนะครับงดงามเลยฮะจากนี้ไป 11 รอบต่อนาทีครับสำหรับวงสวิงเขา ใช้โหมด eco ฮะโหมด eco สู้งานแบบนี้สบายๆเลย ตักทรายหลวมๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าขุดเจาะใหม่เลยก็คงต้องใช้เป็นโหมด S นะครับโหมด Standard เคลมมาแล้วครับบอกว่าเริ่มต้นที่ประมาณราว10 ลิตร ต่อชั่วโมงนะครับถือว่าประหยัดมาก กระดกครับ ถ้าเกิดว่ายืนตักท่านี้ถ้าถูกต้องก็คือ เนี่ยครับต้องยืนตักในแนวระนาบของแท็ก ถ้าตักด้านข้างครับกระดกทุกค่ายครับผู้ชม น้ำหนักตัวก็อยู่ที่22 ตันเนาะเติมของเหลวเบ็ดเสร็จแล้วรหัส215คือน้ำหนักตัวครับ 21.5 ตัน มาแล้วเจ๊บอกว่าน้ำมันไม่มี <laughs> เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันน้ำมันหมดแล้ว <laughs> อ้าว นี่ฮะแผนกเรามาเติมน้ำมัน เดี๋ยวรอครับไปเอาน้ำมันอยู่ แหม เติมเลี้ยงระบบมานะครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังไม่ได้ เติมแม็กซิมัมในการใช้งานจริง
ขับไปขับมามันร้อนจังวะ
เจ๊ปกติขับบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยอ่ะ
ไม่บ่อย
ยกเว้นลูกน้องไม่มา
อ๋อยกเว้นลูกน้องไม่มาเจ๊ขับเองเลย
จ้า
อ๋อ
มันโดนพูดใส่เนาะ <laughs>
เอาละครับท่านผู้ชมพามาดูเจ๊ดำนะครับ เจ๊สั่งลุย เจ๊ขาลุยของเรานะฮะ มาใช้เครื่องจักรเองขุดเองครับท่านผู้ชม ลูกน้องไม่อยู่นี่เจ๊บอกว่าขึ้นขับเองเลยนับภาษาอะไรแค่นี้เอง เรียบร้อยแล้วครับคล่องมือดีแล้ว ในระหว่างนี้ก็รอน้ำมันอีกสักนิดนึง คงจะได้โลดแล่นลงไปในกลางนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและก็ติดตามกัน ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ โอ้เฮียขับเองเลย คันนี้ผู้ชมเป็นคันที่3นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถใหม่มีลายไฟปิ้ง เฮียกำลังวางท่อนะฮะ อันนี้คือท่ออะไรครับเฮียสูบน้ำ
ท่อส่งทราย
อ๋อท่อส่งทราย
เวลาเราดูดทรายขึ้นไปมันต้องส่ง
อ๋อครับครับผม
เครื่องแยก แล้วก็มันจะมีท่อส่งน้ำด้วย
ครับ
สองอัน นี่งานมันเร่งลูกน้องก็
อ๋อ
ซ่อมข้างบนผมก็เลยต้องมาทำข้างล่างช่วยมัน
ครับผม อย่างนี้ต้องรับสาวๆมาเพิ่มอีกแล้วครับเฮีย
<laughs> ต้องขับไมคโครเก่งเลยดิ
<laughs> อ๋อมีนะมีนะ
เก่งกว่าเจ๊ดำ
<laughs> สาวๆอ่ะขับแมคโครเก่งเลยแหละ เอาครับเมื่อกี้แซวๆเฮียศักดิ์เล่นนะฮะเฮียบอกว่าถ้าขับเก่งกว่าเจ๊ดำมาเลยเฮียบอก <laughs>